แล้วค่ะ กินขนมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินขนม กินขนมอย่างเดียวสามว่ามีอยู่ชิ้นเดียวไปขอแม่เราสิเรา
อะไรลูก อันเนี้ยมันหมดแล้ว
ชามาอยากกินขนมอันนั้นอ่ะ
อันเนี้ยหมดแล้ว อันไหน ขออันไหน ขออันไหน อันเนี้ยหมดแล้วลูก
เอาสีอื่นอ่ะ
ไม่มีหมดแล้วลูก
อ้าว
อยากกินขนม
นี่
อืม
ทุกคนคลิปนี้มีไฮโยเจลลี่ด้วย
ไฮโยเจลลี่อ่ะ
แล้วนี่ผมมี
มีเพื่อนแย่งผมออกจากกระเป๋าไปหมดเลย
พี่เนเน่นะคะ
มีช่องพี่เนเน่ยังอ่ะ
หนูได้ชื่อช่องได้นะคะ
เดี๋ยวจับไว้ให้
อ่า ติดตาม TikTok พี่เนเน่บ้างดิ
โอ้หนูไม่มี TikTok
พี่เนเน่มีช่อง TikTok พี่เนเน่มีช่อง TikTok แต่ว่าเด็ก
หนูเห็นช่องพี่เนเน่ด้วย
แต่ว่าเด็กยังทำ TikTok ไม่ได้
หนูเห็น พี่เนเน่หนูเห็น
ต้องรอโตก่อน
แต่ว่าหนูมีผู้ติดตามถึงร้อยแล้วหนูก็มีร้อยกว่ากว่า
เหรอ เดี๋ยวให้น้องเบลไปติดตามนะ ชื่ออะไรนะ
เมื่อก่อน
โอ้หนูไม่มี TikTok ก็บอกอยู่ N
พี่
E N E ฮีรัน
อ่ะติดตามให้หน่อย อ่ะ บอกมานี่น้องบอกแล้ว
พี่เนเน่หนูเห็นคลิปพี่เนเน่ร้องเพลงด้วย
เดี๋ยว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 รอรอพ่อแป๊บนึง
N E N E
อ่ะบอก เดี๋ยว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 หาก่อน
อ่า N E N E
ฮะ
ฮีรันค่ะ เว้นแล้วก็ฮีรัน
ทีรันคืออะไรอ่ะ
ชื่อนามสกุลหนู
ให้น้องกดเองดีกว่า
ฮีรัน
ไม่มีใครสนใจกล้องแล้วเนี่ย
เออพี่แน่น่ะ
เบลเบลเบลผมขอกินอันนี้ด้วยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจากเล็กเรียงโตต่อไปไอ้นี่นะคะอืมแบ่งกินกับเพื่อนใช่ไหม
ผมก็อยากกินอันนั้นเหมือนกันแต่
กินอยากกินอันนี้ของข่อย
อันไหน
ผมให้เบล กินทุกอย่าง เอาไปกินทุกอย่างอ้าวอ้าวไม่รู้มาให้สวยอ่าเดี๋ยวมาถ่ายต่อนะคะ เดี๋ยวรอ EP สอง